ถ้าเกิดว่าคุณปวดหลังนะครับ คุณควรที่จะเลี่ยง 6 ท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีอาการปวดหลัง คุณควรที่จะเลี่ยงท่าออกกำลังกายที่มีแรงกด แล้วก็แรงกระแทกที่หลังค่อนข้างเยอะนะครับ หลังที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับคือหลังด้านล่างนะครับ ไม่ใช่หลังด้านบน แล้วก็ไม่ใช่หลังกลางนะครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า 6 ท่านี้มีอะไรกันบ้าง ท่าแรกนะครับคือท่า Bent-Over Row หรือว่า barbell row นะครับท่านี้นะครับจะใช้แกนกลางลำตัว แล้วก็หลังด้านล่างเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะ และถ้าเกิดว่าเราเล่นค้างไว้เป็นระยะเวลานาน 30 วิจนถึง 50 วิต่อ 1 เซต หากเราเกร็งท้องไม่อยู่เนี่ยทำให้หลังด้านล่างของเราเนี่ยทำงานหนักมากๆ และสุดท้ายเนี่ยทำให้ปวดหลังอีกด้วยครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เล่นท่า barbell row ไม่ได้นะครับหรือว่าคุณมีอาการปวดหลังเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นท่า machine row นะครับจะดีกว่าเพราะว่ามีการ support ที่หลังมากกว่าได้กล้ามเนื้อมัดเดียวกันด้วยครับท่าที่2นะครับคือท่า Weight Side Bend นะครับท่า Weight Side Bend เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ต้องการมี V line จะชอบเล่นมากๆเลยใช่ไหมท่านี้ แต่ผมขอเตือนก่อนนะครับว่าท่านี้เนี่ยมันปวดหลังนะครับท่านี้นะครับเป็นท่าที่อันตรายนิดนึงนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นท่าง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ลืมเกร็งท้องมันจะโดนกล้ามเนื้อ quadratus lumborum นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อ QL ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเจ็บนะครับแต่ใครหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าท่านี้เนี่ยมันไม่เห็นเป็นอะไรเลย เพราะว่าคุณไม่เจ็บนั่นเองครับแต่อย่าลืมนะครับว่ายังมีอีกหลาย ๆ คนนะครับที่เจ็บจากท่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยไม่ปวดก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่ปวดหลังนะครับคุณควรที่จะเลี่ยงท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากสร้าง V-line นะครับผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นท่า side plank ได้กล้ามเนื้อเดียวกันและดีกว่านะครับและที่สำคัญนะครับการที่จะเห็นกล้ามเนื้อ V-line เนี่ยคุณเองเนี่ยจะต้องมีไขมันที่น้อยลงนั่นเองครับให้ต่ำกว่า 15% สำหรับผู้ชายและผู้หญิงนะครับก็ให้ต่ำกว่า 18% นะครับ 3. Smith Machine Leg Press ท่านี้นะครับไม่เห็นคนเล่นมานานมากๆแล้วนะครับแต่ผมเองเนี่ยก็ยังเห็นคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยเล่นอยู่นะครับท่านี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นท่าที่อันตรายจริงๆให้ลองสังเกตดูนะครับเวลาที่ต้านลงเนี่ยจะมีแรงกดที่หลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ทำไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีวันเจ็บแน่นอนครับและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ปวดหลังอยู่แล้ว ควรเลี่ยงท่านี้เลยนะครับหากใครที่ต้องการกล้ามเนื้อขาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเล่นท่า hack squat โดยใช้เครื่องนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าเครื่อง hack squat เนี่ยจะลดแรงกดที่กระดูกสันหลังได้ดีมากๆครับท่าที่ 4 Leg Raise Up นะครับเป็นท่าที่หลายๆคนเนี่ยชอบทำเพราะว่าได้กล้ามเนื้อท้อง โดยเฉพาะคนที่ชอบเล่นอยู่ที่บ้าน เพราะเป็นท่าที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็เล่นง่ายด้วยครับแต่หากคุณเล่นผิดมีโอกาสบาดเจ็บสูงมากๆครับเนื่องจากเวลาที่เราม้วนตัวถีบขึ้นไปนะครับเราจะใช้แรงกระดกจากหลัง และเวลาที่ลงหลายๆคนเนี่ยไม่ต้านมันลงมา ซึ่งทำให้หลังด้านล่างของเราเนี่ยจะเกิดแรงกระแทกอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นท่า reverse crunch จะดีกว่า ไม่มีแรงกระแทกเล่นง่ายกว่าด้วยครับ 5 deadlift deadlift ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า deadlift ทุกประเภทนะครับผมหากคุณที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลังด้านล่าง ปวดหลังหมอนรองกระดูกอะไรก็ตามมีความเสี่ยงต่างๆเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง คุณควรที่จะเลี่ยงท่า deadlift ทุกชนิดทุกท่านะครับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าท่า deadlift เนี่ยมันคือท่าคิงที่ช่วยในการเพิ่มกล้ามเนื้อต่างๆ เลย แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้ท่า deadlift เนี่ยมันโดนกล้ามเนื้อหลายๆมัดก็จริง ถ้าเป็นผมผมจะแยกเล่นจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยต้องการกล้ามเนื้อ hamstring ก็ไปเล่นท่า leg curl ต้องการกล้ามเนื้อ gluteus maximus หรือว่ากล้ามเนื้อก้นเนี่ยคุณก็ไปเล่นท่า hip thrust หรือว่าท่า glute bridge ถ้าต้องการ quadriceps หรือว่าต้นขาเนี่ยคุณก็ไปเล่นท่า leg extension คุณต้องการบริหารกล้ามเนื้อ lower back คุณก็ไปเล่นท่า back extension คุณต้องการ core body หรือว่า transverse abdominis คุณก็ไปเล่นท่า plank ท่าที่6นะครับคือท่า plank with weight นะครับบางคนเล่นท่า plank พอคิดว่ามันก็แค่ทำให้ทนให้นานที่สุด บางคนเห็นว่าตัวเองเนี่ยทำได้นานก็เลยเอาน้ำหนักเนี่ยมาถ่วง พอคิดว่าจะเพิ่มความเข้มข้นให้กับท้องของคุณนั่นเอง แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าปวดหลังแทน เกร็งท้องไม่อยู่ มีแรงกดที่หลังด้านล่างของเราอีก สุดท้ายเองเนี่ยมันก็ปวดหลังแทนที่จะได้กล้ามเนื้อท้อง ผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นท่า plank body weight แบบปกตินะครับ แต่เพิ่มระยะเวลาในการเล่นต่อ 1 เซตเนี่ยให้นานขึ้น แต่ต้องอยู่ในท่าที่ถูกต้องและเกร็งท้องให้ได้นะครับ หากใครนะครับที่มีอาการปวดหลังและอยากออกกำลังกายให้ถูกวิธีนะครับ ผมแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาเราได้ที่ FIT DESIGN PRIME นะครับผมการออกกำลังกายที่ดีคุณไม่ควรที่จะเล่นตามใครหรือว่าโปรแกรมของใครนะครับ เราควรที่จะเอาตัวเราเป็นหลักแล้วก็เล่นตามเป้าหมายที่เราต้องการ ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยต้องการบริหารหลังด้านล่างของคุณเนี่ยให้แข็งแรง คุณก็ไปโฟกัสกับหลังด้านล่างของคุณเนี่ยให้ดีซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกท่าที่เหมาะสำหรับเรา แล้วก็สำหรับคุณจะดีกว่านะครับ